お前はもう死んでいる。何？
หนีออกจากบ้าน วู้ฮู้
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตี 5แล้วนะฮะ ตี 5ยังเนี่ย โอเค เราตื่นมาตี 4นะครับ วันนี้เราจะมาพาทุกคนนะฮะไปดูว่าการเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยนะครับ มันง่ายยังไงนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยนะ แต่วันนี้เราจะลองดูว่าในสถานการณ์นี้นะครับ การเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเป็นยังไงบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง แบบเราเนี่ยรู้ว่าเหมือนทุกคนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ไปเจอกันเลย
เมื่อมาถึงโรงแรมแล้วครับ เราก็ไปกันเลยฮะ เดี๋ยวเราจะไปบอก reception นะครับว่าขออนุญาตขึ้นไปข้างบนหน่อยนะฮะ กดลิฟต์ให้หน่อยนะครับ เพราะเราไม่มีกุญแจนะครับ จะไปเซอร์ไพรส์ยังไงล่ะครับ ต้องมีกุญแจครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะว่าตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตื่นหรือยังนะฮะ หรือว่าต้องไปช่วยอาบน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ
โอเคครับ เรากำลังขึ้นมาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องโทรหาเจ้าบ่าวดีกว่า โทรไหมฮะว่าอยู่ไหนยังไงดีกว่า เพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้เลขห้องฮะ รู้แค่ว่าฉันอยู่นี่ลืมถามครับ ไม่เป็นไรฮะ เอ๊ะ ดูกันครับ รอขอแป๊บหนึ่งฮะ กดดูฮะ เราได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่ตรงไหนก็อยู่ห้องนั้นแหละครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอกดนิดนึง เอ๊ะ ได้ยินเสียงแล้วครับ เปล่าละ เอ้า เอ๊ะ ประตูห้องเปิดอยู่ฮะ เขากำลังเถียงกันฮะว่าผมเนี่ยขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ อาจจะรบกวนไหมฮะ ผมก็กลัวเหมือนกันฮะในการรบกวนนะครับ แต่ถ้า อนุญาตก็โอเคครับ อย่าบอกนะว่าทั้งสองคนเสร็จเรียบร้อย
ทำไมลุกขึ้นไม่สะดวกวะ
โอ้โห
ขึ้นมาดิ
เออถ้าเธออยู่นี่โอเคก็
โอเคไหมเนี่ยแต่งตัวปะ
ไม่รู้แต่เธอแต่งข้างในอยู่แต่เดี๋ยวฉันก็ต้องเข้าไปเข้าส้วมไปทำอะไรอีก
โอ้ใครอยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้าห้องนอนไง
มึงก็นั่งรอนี่แหละแล้วแต่
ก็ ถูกแล้ว ขอบคุณครับ
นั่งมาเช้าจริงๆ
ไม่ใช่มันก็เช้าดีนะเว้ย มันแต่งตัวเรียบเร็วจังวะ เรียบร้อยอ่ะตี 5:30นะฮะ
เพราะมันไม่เพราะว่าช่างแต่งหน้ามาตี 2
ตี 2
เพราะเขา double book เขาเราย้ายวันไงแล้วถ้าเกิดแบบไม่เอาเขาเขาก็ไม่คืนมัดจำอ่ะ
เออ เชด
เขาก็เลยต้องแบบเดี๋ยวผมมาให้ก่อนอีกงานหนึ่ง
เชด
แม่งกูเลยเครียดนอนไปชั่วโมงเดียว
โอ้ยสัส
มึนยิ่หายเลย
เรามาอยู่ในห้องแล้วนะครับ คือบอกเลยว่าเขาตื่นเช้ากว่าที่คิดนะ เพราะว่าช่างแต่งหน้า <laughs> มันแต่งหน้าให้ตอนตี 2ครับ เพราะว่ารับงานซ้อนนะครับ ตอนนี้เราก็เลยมาอยู่ที่ห้องเป็นสูตรนะ เป็นช่วงของโซนห้องนั่งเล่นก่อน นี่
นอกจากเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วนะครับ เจ้าสาวเราก็ต้องดูแลด้วยนะฮะ เป็นเพื่อนกันมานะครับนี่ฮะ เจ้าสาวจะลงไปเช็คอีกรอบนึงนะครับ ว่าทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วหรือยังเราก็ต้องลงไปดูแลครับ แล้วจะไปดูว่าเอ๊ะ เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยแต่งตัวยังไงตรงไหนนะฮะ ไปกันเลยครับนี่ฮะ ผมก็ยังไม่ได้เห็นนะ วันนี้ผมก็บอกเลยว่ามาวันแรกนะครับ ส่วนเจ้าสาวก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห แต่แน่นอนครับว่าสวยงามครับ ประทับใจแบบนี้แน่นอนครับ ตรง Black Dog นะครับ โอเค เราไปดูกันต่อเลยดีกว่า เป็นยังไงบ้างนะฮะ
เขาเพิ่งจัด
โอเค นี่ครับ สวยนะฮะ ป้ายก็สวยแล้วครับ รับรองว่าในงานนี้สวยแน่นอนครับ เป็นงานเล็กๆที่อบอุ่นอย่างแน่นอนเลยละครับ นี่ก็เดินดูรอบๆนะครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะนะครับ เป็นโต๊ะลงทะเบียนเนาะ รับของชำร่วยนะครับ ซึ่งเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยจะเป็นคนดูแลตรงส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ เอาเป็นว่าเราก็ ดูรอบๆก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ว่าในตรงเนี้ยทั้งหมดมันเป็นยังไงนะฮะ สวยงามมากเลยละครับ นี่ครับ รูป สวยงามครับ ขอโอ้ ถ่ายกันที่ไหนเนี่ย แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเราก็อยากจะมีสักครั้งในชีวิตนะฮะ ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้บ้างนะฮะ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ โอ้โห ดูครับ น่ารักกันทั้งคู่เลยแหละครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะ6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เรามาดูว่าเดี๋ยวเพื่อนเจ้าบ่าวคนอื่นๆจะมานะฮะ มีประมาณ 8 คนนะครับ จะดูว่าต้องแต่งตัวอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สถานที่ของอยู่ตรงไหนนะฮะ ของเจ้าสาวมีอะไรบ้างนี่ครับ อันนี้จะเป็นห้องนะครับ เป็นห้องที่เดี๋ยวเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะมานั่งนี้ฮะ แล้วก็จะมาแต่งตัวกันตรงนี้ครับ ง่ายๆครับ ถูกไหมฮะ นี่เรามาดูงานก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนคนอื่นมาเราจะได้ แนะนำบอกกันได้ว่าอะไรอยู่ไหนนะครับ ผู้ชายก็อาจจะมีการแต่งตัวแล้วแต่แบบนะ อาจจะมีสายคาด มีหูกระต่าย มีเนคไท แล้วแต่แบบเลยครับ ตอนนี้เขาเตรียมงานกันอยู่ครับ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ บอกเลยว่างานนี้แบบสดๆร้อนๆมาฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อกันดีกว่าครับ นี่ฮะ ในงานนะฮะ ก็ ใครที่เคยจัดงานแต่งโรงแรมก็จะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ฮะ backdrop สวยมาก โอ้ เรามาทดสอบกันดูนะครับว่าเป็นยังไงครับนี่ฮะ backdrop ครับ สวยนะฮะสวยโคตรครับ ก็เป็นงานเล็กๆนะครับไม่ใช่งานที่ใหญ่ในช่วงนี้เขาจัดกันก็เหมือนกับว่าคนเนี่ยไม่ให้จุคนเยอะนะฮะ ให้มาแค่แบบ100อะไรอย่างเงี้ย ครับ นี่อันนี้คือในงานนะฮะในฮอลล์นะครับ ใช้ได้
หมดแล้วใช่ป่ะ
เรามาดูภายในงานกันนะครับนิดนึงฮะนี่ครับ โต๊ะหนึ่งตอนนี้เนี่ยนะเขาจะนั่งกันประมาณแค่6คนนะครับน้อยมากๆเลยนะฮะ6 ถึง 8คนนะครับพอช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีนะฮะ เป็นงานมงคลที่สวยครับงานนี้สวยมากๆเลยนะครับ แล้วเพื่อนเจ้าบ่าวนี่ครับโต๊ะของเราก็อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่โต๊ะอยู่ข้างหลังนี่ฮะเป็นโต๊ะของเพื่อนเจ้าบ่าวนะฮะซึ่งจะอยู่แบบตรงข้างหลังกับนี่พอดีเลยเวทีพอดีเลยครับเผื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือได้นะครับ ไปดูกันต่อดีกว่าครับ
นี่แหละครับขึ้นมาบนห้องนะฮะเราก็ต้องช่วยเจ้าบ่าวผูกรองเท้าครับวันนี้ฮะเจ้าบ่าวใช้อะไรเราจะทำให้ทุกอย่างนะฮะเป็นโรแมนต์มากๆเลยนะครับดูครับ นี่ฮะต้องหล่อนะครับไม่หล่อไม่ได้ไม่เนียบนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปในห้องกันแล้วไม่หล่อไม่สวยไม่ได้ฮะเดี๋ยวลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับรองเท้าบอกเลยนะสำคัญมากๆเลยนะผมชอบดูคนใส่รองเท้ามากๆเลยนะครับรองเท้าใครสวยใครเท่โอ้โหบวกความหล่อขึ้นอีกเลยล่ะครับ บรรยากาศในห้องนะฮะก็เป็นการเก็บภาพนะครับในห้องกันน่ารักกันไหมฮะ โอ้โหเนี่ยฮะเรามาดูกันครับรอบๆครับจะเป็นแบบนี้ครับตากล้อง 3-4 คนวิดีโอซูมทุกอย่างครบเลยครับน่ารักสุดๆเลยนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
อันนี้เราก็ต้องมาคอยคุมนะครับเพราะว่าเจ้าบ่าวนะจากที่เห็นนะถ่ายตั้งแต่ห้องนะครับนี้เรามาถ่ายชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปชั้นที่เป็นชั้นบอลลูนนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ เพื่อนเจ้าบ่าวต้องแต่งตัวครับ พี่ป๊อกช่วยผมใส่หน่อย ใช่เนี่ย thank you ครับ
มันมีดอกไม้ด้วยครับ
ดอกไม้อะไรอ่ะ เราไม่ต้องถือ เราไม่
เขา ให้ติดอ่ะ
อ๋อติดด้วยเหรออ๋อ
ติดฝั่งไหนวะฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งขวา
หน้าฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายใช่
สวยงาม ไหน จะมากี่โมงวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ รอดูเน็ตติดกัดแล้วกันนะ
อ๋อก็เป็นอะไรเข็มกัดเหรอไม่เป็นอะไร
มันมีทั้งกัดทั้งหนีบอ่ะ
ต้องหนีบตรงไหนวะ เราต้องเข็มกัดปะวะ
กัดเลยกัน
กัดก็กัดยังไงก็ได้ครับ ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
ตรงไหนดีตรงนี้นะ
ไม่รู้อ่ะ
หัวตรงนี้แหละ
มันจะสวยไหม ตรงที่มันสวย เดี๋ยวโดนนมกูเสียว
เออ
<laughs> เสียว
เชี่ยกัดไงวะ
มันต้องประมาณ
ว่า ว่าประมาณแถวๆเนี้ย
ประมาณกระเป๋าแหละเหนือกระเป๋าอ่ะ
เออ
ได้ไหม
เยี่ยม
โอเค ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวกำลังจะแห่ขันหมากกันนะฮะตอนนี้เขาก็รวมตัวกันอยู่นะเมื่อกี้ส่งน้ำพระอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอเพื่อนเจ้าบ่าวให้ครบแต่งตัวถ่ายรูปเนี่ยกำลังถ่ายรูปกันคือเพื่อนเจ้าสาวถ่ายรูป ข้างหลังเนี่ยนะข้างหลัง เขาถ่ายรูปอยู่ ดูซิมีใครสวยบ้าง
นะครับพร้อมด้วยญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวนะครับเชิญด้านในห้องพิธีเพื่อจะได้ต้อนรับขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้กำลังไป ตั้งขบวน แห่ขันหมาก พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ มาแล้วครับต่อมาครับตั้งขบวนขันหมากครับแน่นอนครับ
ซึ่งขณะนี้ ได้เวลาอันเป็น
ต้องมีประตูเงินประตูทองนะฮะต้องมีตอบคำถามมากมายเดี๋ยวเรามาสังเกต
อุดม ฤกษ์แล้วนะครับทางฝ่ายเจ้าบ่าวจะได้แห่ขบวนขันหมาก
คำตอบของเจ้าบ่าวกันนะครับว่าแล้วทุกคนฮะทุกคนนะครับมีคำตอบในใจไหมครับถ้าใครที่มีแฟนบอกข้อดีของแฟนไม่ได้ไหมครับสัก5ข้อไหนลองบอกมาดูหน่อยฮะว่าเหมือนกันไหมครับแล้วเป็นยังไงครับ
ในพิธีจะได้สวมขันหมากนะครับ โอ้ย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  ครับเรียนเชิญเจ้าบ่าวแล้วก็พ่อแก่คุณพ่อคุณแม่นะครับ ฟ้อนได้เลยนะครับดนตรีอยู่ในหัวใจอยู่แล้วนะครับ ฟ้อนได้เลยนะครับ ซึ่งขณะนี้ขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ กำลังแห่เพื่อจะผ่านประตูเงินประตูทองประตู
เอ่อ เอาครับ เป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคน ให้อภัยเป็นคนร่าเริงเป็นคน เป็นคนกินเก่ง ไม่ใช่ข้อดีเหรอ เป็นคนกินอะไรแล้วดูอร่อย เป็นคนอ๋อใช้พื้นที่น้อยดีตัวเล็ก
เทียบกับใครเล็ก
ไปขึ้นเครื่องบินแบบที่เล็กๆนี่นั่งได้
อ๋อ ได้ได้ได้อ่ะสี่ข้อแล้ว
ขับรถเร็วดีถ้าอยากไปไหนเร็วๆให้เขาขับให้
โอเคเอาห้าข้อ
ก็
ห้าข้อ เออ อะไร10 ข้อคิดไม่ออกตรงไหนอีกแล้วเนี่ย
เป็นคนน่ารัก
เอ้ยน่ารัก
เป็นคนจิตใจ
ค่ะสามซองค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น
นี่ครับเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ครับอย่างเมื่อกี้ที่ให้เห็นมานะฮะ
ขันหมากที่ใส่เงินขันหมากที่ใส่ทอง
เราก็คอย
ขันหมากที่ใส่แหวนขันหมากที่ใส่แก้วต่างๆที่เป็นของที่มีค่า
ช่วยเหลือครับหรือมีอะไรดูแลนั่นเองนะฮะคนที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับก็จะ
เรียกว่าขันหมากเอก
ยืนอยู่รอบๆนะครับ คอยช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ส่วนขันหมากโทนั้นจึงเป็นของที่เป็นมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลไม้มงคล
แต่งกายนะครับหน้าผมด้วยนะฮะเนี่ยช่วยหมดเลยครับ
มีส้ม
ส่วนผมเนี่ยหน้าที่ก็เป็นตัวฟรีนะครับ
มีกล้วยมี
แล้วก็เก็บบรรยากาศ
ของต่างๆนะครับเช่นขนมไทยเหล่านี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นขนมมงคลของหยิบของหยอดเป็นชื่อที่เป็นมงคลและเป็นของที่เป็นมงคลกันทั้งสิ้น
ในงานทั้งหมดรอบๆนั่นเองนะครับ เป็นแคนดิดข้างหลังนั่นเองฮะ เห็นแล้วรู้สึกว่างานนี้แบบมีความสุขมากๆเลยนะครับหลายๆคนนะครับที่
นะครับ แล้วก็จะมีหมาก
มีความพร้อมแล้วนะก็
กับพลูนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
น่าจะ แต่งงานกันได้แล้วนะถ้าใครพร้อมนะครับ
คือในสมัยก่อนการยกน้ำชา
นี่ครับพอยกน้ำชาเสร็จแล้วนะครับก็เป็นช่วงที่
ผู้ที่จะขึ้นไปยกน้ำชานะครับบางท่านนั้น มาเป็นคู่นะครับก็จะได้ขันหมากเป็นคู่บางท่านนั้นมาคนเดียวมาท่านเดียว
เรียกว่า เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไปถ่ายรูปนะครับเราก็ว่างแล้ว นะครับตอนนี้ก็ว่างนะครับเพราะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยก็ไปถ่ายรูปกัน
ก็จะได้ขันหมากแค่ท่านเดียวนะครับ
นะครับ เดี๋ยวก็รับประทานอาหารนะครับเป็นงานกลางวัน
ซึ่งผู้ที่จะขึ้นไปยกน้ำชานั้น
คือต้องบอกว่างานนี้เป็นงานกลางวันนะฮะไม่มีงานเย็นนะครับ
เตรียมสามอย่างนะครับ
แล้วก็จบครับไม่มีอะไรงานง่าย
หนึ่งเตรียมตัว
ๆนะครับ
นะครับ
ถือว่าโอเคนะครับผมว่า
สองเตรียมซองขาดไม่ได้เลยนะครับ
สำหรับใครในช่วงนี้นะฮะผมว่าคือ
สามเตรียมพร
งานกลางวันทีเดียวง่ายกว่านะผมชอบนะ
พรก็คือการอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะครับสามเตรียม
คือคืนอาจจะนิดนึงนะครับสำหรับเด็กๆเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็
ส่วนการปฏิบัติของคู่บ่าวสาวนั้น
เดี๋ยวเราก็ จัดอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับเพราะงานนี้ต้องบอกจริงว่ามีแต่ผู้ใหญ่
นะครับก็คือการ สามอย่างการปฏิบัติสามอย่างก็คือการยกน้ำชา
นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเด็กนะครับ
นะครับ
ไม่มี after party นะฮะ
การกล่าวขอบคุณ
ไป after กันเองนะครับ
และการ
ไม่มีในงานนี้นะครับ
มอบของชำร่วย
แล้วเราก็ถึงเวลานะฮะมาถ่ายรูปรวมครับเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงฮะ ก็จัดแจงที่นั่งครับถ่ายกันเล่นๆฮะถึงเวลาของเราแล้วก่อนไปรับประทานอาหารครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะครับจะมีอะไรทานกันบ้างนะครับในงานบอกเลยว่าน่ากินมากๆเลยละครับนี่ครับ เป็นโรอันนี้แหละปลาไหลนะครับถ้าใครชอบนะฮะบอกเลยว่าเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรอีกนะครับ อาหารที่เป็นมังสวิรัติครับเพื่อนผมทานมังสวิรัติจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับอร่อยกันไหมเอ่ย
Starter ซุป main course เนี่ย ก็มี3ชิ้น3
ร้อน
เกี๊ยวซ่า
ส่วนนี้ก็เป็นราเมงนะครับโอ้โหดูน่าทานมากเลยนะครับ
ทำอะไรเนี่ย
ลองแดกเนี่ย
กูเห็นมึงสูบก็สูบออกกูเลยไม่กล้าแดกเนี่ย
แดกมา แดกดูนี่ต้องการท่าแดกเป็นไงวะเป็นไง
หอมเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านราเมง
อร่อยจริงๆ นี่ครับดูครับ
แล้วเนื้อ
มังสวิรัตินะครับ
น่าจะ มันฝรั่ง
มันกับแครอท
ธรรมดาดีกว่า
เป็นเวทเนี่ยแต่เวทอร่อยนะเว้ย
ให้เทมปุระปลอมมา
เออมันผักใช่ไหม
ซุปเปอร์แป้ง
ดูแล้วทานแล้วนะครับ ก็อร่อยเนอะ <laughs> แต่เมนูนี้ครับผมชอบมากเลยครับปลาหิมะครับ ก็จะเป็นหวานๆนะฮะน่าจะนึ่งซีอิ๊วใช่ไหมฮะผมว่าน่าจะเป็นอารมณ์อย่างนั้นนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ เนอะเนอะเนอะ นี่ครับจานผลไม้ของเราครับแล้วดูจานผลไม้ของคนกินมังสวิรัติครับ ใหญ่ขึ้นหรือเท่าเดิม มันเปลี่ยนแต่จานหรือเปล่าเนี่ยมาแล้วก็เป็นเค้ก ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานมีความสุขผมก็ยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้ด้วยนะฮะเห็นกันมานานมากๆเลยตั้งแต่ตัวนิดเดียวจนตอนนี้ตัวก็นะครับอย่างที่เห็นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูท้ายอย่างนี้ดีกว่าบอกเลยว่าต้องดูต่อนะห้ามพลาดนะท้ายจากนี้แหละมันเป็น end credit ที่ต้องดูนะฮะว่าเจ้าบ่าวหลังเลิกงานเนี่ยเขาไปทำอะไรบ้างหรือมีช็อตไหนบ้างนะฮะไปดูกันเลยครับ
Soon after later.
เราจะมาลองดูนะครับ แม่งนุ่มขึ้นหรือเปล่า กูลองมาทุกทีเลย
วาซาบิวาซาบิช่วยได้ไหม
จริงเหรอ
จริงวาซาบิช่วยได้ใช่
ไปกินไปแล้ว
แต่มันต้องใส่น้ำก้อนนะวาซาบิ
เตามันยังอยู่ที่เอาที่สู้ จะได้ทาน
วาซาบิว่าแพ้ วาซาบิช่วยให้
มันกำลังจะเข้าปากกูอยู่แล้ว
ถ้ามึงลองวาซาบิต้องให้ 85.7%
กูลอง
85.7 มันจะ85.7
วาซาบิ นี่ เหี้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่เรียกว่าพาจรเกาหลี ซึ่งไม่รู้ทำไมอยู่ในร้านญี่ปุ่นกูไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
กูเรียกว่า
หรือเรียกว่า deep dish pizza
อ๋ออ๋อ
โอ้โห
เอาเลย เขาบอกยิ่งบีบเยอะมันยิ่งแบบเสริมความนุ่มเลย
มันต้องบีบเยอะๆจริง
ใช่มีคนเคยบอกกูแบบนี้คนญี่ปุ่นเลยนะที่บอกกูแบบนี้
ๆนี่
เฮ้ยไม่ผักอีก
แต่ถ้ามันของแท้มันจะไม่ค่อยเผ็ดไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันวาซาบิสดจะไม่ค่อยสด
เออ อันนี้มันสด
ใช่อันนี้มันสดเว้ยมันต้องบีบเยอะๆมันต้องบีบเหมือนแบบเป็นงานบวชลูกมึงอ่ะนึกออกปะ
ของแท้ มันต้องเออ
ไอ้เหี้ยถ้ากูบีบเยอะนี่ต้องใส่แก้วเว้ย
เพราะ
เพราะกูเผ็ด
ใส่แก้วได้เนื้อจะนุ่มขึ้น 87.5%
แค่นี้ก่อนไอ้เหี้ย
ลองเลยฮะนุ่มนุ่มเลยเนี่ยนุ่มเลย
นะ เออมันต้องนุ่มแล้วแหละไอ้เหี้ย
ใช่นุ่มนุ่ม
กูลองมาทุกวิธีแล้ว
ใช่วิธีสุดท้ายแล้วมันต้องนุ่มอ่ะ โอ้ยจึ้งจริงเหรอ เหนียว
นุ่มขึ้น 2.5%
เอาเลยกูคิดบอก87.5กว่า2.5%ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับตัวเลข นุ่มนุ่มเหรอ
ไอ้เหี้ยนุ่มไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนุ่มไอ้เหี้ยนุ่มกว่าแน่นอน
เรื่องแรกมันแป้งมันต้องนุ่มกว่าเดี๋ยวแบบ ได้เลยกูกินกับมึงไม่แต่ว่า กูเพิ่งเคยเห็นคนเอาผัดจอนมาปิ้งอีกรอบ
เออก็มันอุ่นหน่อยไงก็ติดปากมา
โอเคโอเค
อ่า
โอเคโอเคโอเค ไม่ว่าอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย ลงเลยเกี้ยอร่อยกว่าจริง เป็นเพราะวาซาบิหรือเพราะอะไรวะ
ไม่ใช่ วาซาบิไม่ช่วยได้เว้ย
หรือเป็นเพราะพวกกูหลอกให้มึงแดกวาซาบิมึงค่อยอยากลงวะ
วาซาบิมันละลายเนื้อได้เว้ย
ว่ามึงอายที่พวกกูหลอกให้มึงแดกวาซาบิไหม ไม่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 
มันนุ่มอะสุดท้ายแม่งก็แบบ เหมือนติดเอ็นแม่งอะ เหมือนวัวแม่งดิ้นก่อนตายอะไอ้เหี้ย
กูเคยได้ยินคำพูดนี้มาก่อน ใช่ป่ะแพทเคยพูดคำนี้ไหมแพทกูเคยได้ยินคำนี้จริงวัวแม่งดิ้นก่อนตายกูเคยได้ยินกูสามารถได้ว่ากูเคยได้ยินที่แพทเคยจะพูดว่าวัวแม่งดิ้นก่อนตาย
ใช่ไหม
จอน
คือแม่งเหมือนจะนุ่ม
นี่เป็นไฮบอลเจ้าบ่าวนะครับไฮบอลเจ้าบ่าว
ไม่มันก็แบบ เราจะเปล่าใครบอกจะเปล่า
ที่บางคนเติมโซดาเข้าไปเพราะอะไรไม่รู้
นะโทษนะครับโทษนะครับ วัวไม่ดิ้นก่อนตายจริง ไอ้เนี่ย
ใช่ใช่มันดิ้นพลาดเลยแหละ
สัมผัสแรกสัมผัสแรกเอ้ยแม่งนุ่มว่ะ
ใช่ใช่กูซื้อได้เพราะมันคิดว่า
พอเคี้ยวๆ
แม่ ลงมา แม่ เออ
อืม เรื่อง
มึงถามอะไร ให้บอลเพื่อนเจ้าบ่าวอีกไหมฮะ ใส่แก้วดีครับ
เอ้ยไม่เอาแล้ว มันย้ายร้านไม่เหรอ หรือไม่ย้าย
กูได้หมดอ่ะ กูมีสามารถมีเทอริมกินก่อนย้ายร้านได้ ถ้าอยากย้ายไหมใครอยากย้ายไหม
ไปไหนอ่ะ
โคเรียทาวน์หรือไปลึกขึ้น ลึกขึ้นแต่ไม่ใช่ Happy Ending นะ Happy Ending ไม่มีนะตอนนี้
เย้ กูอยากไปลึกขึ้นว่ะ เออ เออแม่งดูดีฟดี
เนี่ย deep dive
กูจะได้ไปสั่งเฮีย
ลามกเลย
ไฮบอล เจ้าบ่าวของกูได้อีกเฮีย
โอเคงั้นเราไปหาที่มัน deep ใช่ไหม
เอ อ
แปลว่าอะไรวะ
เอาแบบลึกๆของมึงอ่ะ
ลึกๆของกู
แล้วก็เมื่อกี้บอกหรือมึงอยากได้ลึกๆกูอยากได้ลึกๆ
อ๋อกูชอบลึกๆอยู่แล้วอะไรที่ ลึกๆอะดี
ถ้าลึกๆลึกๆจะไปลึก
โอเค ใช่เราต้องไปที่ไหนไม่ไปที่ลึกๆต้องไปที่ไหน
โอ้เหนื่อย แสงคู่เอา
ๆเชฟ
โอ้โห
มึงบีบนี้มึงบีบนี้มึงสั่งไฮบอล เจ้าบ่าวให้กูแก้วเลยเฮีย มึงบีบนี้มึงสั่งไฮบอลเจ้าบ่าวให้กูด่วนเลย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยวาซาบิสุขภาพดีนะเว้ย
มันอ่ะงั้นแลกจ่าย สุขภาพดีแลกจ่าย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่กินอ่ะที่มึงบอกวาซาบิแค่นี้มึงแบบ
กูคูณ20,000ไม่ต้องห่วงมึงไม่ติดแน่นอน
เออ
สุขภาพดีไหมเหรอ
สุขภาพดีจริงๆ ผมไม่เอาเหรอ
ฮะ
ไม่เอาเหรอเอ๊ะไม่
กูอยากเห็นมึง
ไอ้ กูตัดปัญหาเว้ย
กินเหมือนกัน
ฟ้า เก็บให้หน่อยดิ
ไปแล้วไปแล้วไม่รู้ด้วย
ไม่รู้หาไม่เจอ
อืม
เราต้องทำอะไรวะสมัยเรา ไม่สมัยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจะบอกว่าเราบีบให้หมดด้วยมันจะไม่มีหลักฐานว่ามันมีหลอดนี้อยู่ บีบไม่หมด ไอ้เหี้ยแพ้มันเก็บขึ้นมาทำไม กูมันจะบีบให้หมดจะได้ไม่มีหลักฐานว่ามีหลอดนี้อยู่
เฮ้ย
แล้ว
เห็นไหมบอกแม่แล้วแม่นอนชั่วโมงหนึ่งเป็นเงี้ยไอ้เหี้ยเจ้าบ่าวไอ้สัส
มึงก็บอกไง
ไอ้เหี้ย
กูว่ามึงก็ไม่ทิ้งกันเท่าไหร่
บอกมันแล้ว บอกให้แดกบอกให้แดกเนื้อเยอะๆก็ไม่แดก
เชียร์
เชียร์
กูใส่ให้แม่งสูตรเลย
อืม
สูตรบีบมะนาวสูตรมีเดียมสูตร well done แม่งไม่แดกเลยมึงดูแม่งไม่แดกเลย เออถ้ามันจะเลื้อยแล้วเนี่ยแม่งจะเลื้อยเลย
เขามีเนื้อม้า
แต่เป็นชิมด้วยนะครับ โอ้กินมือใส่ลงไปอ่ะ ว้าว เฮ้ยรออยู่ยังไม่โดนลอตเตอรี่ ว้าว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 
คนจริงไอ้เหี้ย
นี่ สังขยาเฮ้ย
เฮ้ยน้องน้องน้องขอ ให้บอ ให้บอ ให้บอด่วน โอ้โห
โอ้ยขำ โอ้ยขำไม่ไหว
เหี้ยอยากขายเอา ไม่จดไอ้เหี้ย
ไม่ดูบุหรี่ เราต้องหนีไปเราต้องหนีไป เราต้องหนีไป กระดาษไว้แค่